สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่30มิถุนายนปีพุทธศักราช2564นะครับ เจอกันเช่นเคยนะครับในช่วงแรกของรายการวันนี้ช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวจะคุยกันเรื่องของ หลายหน่วยงานนะครับเดินหน้าบรรเทาภาระหนี้สิน กับประชาชนนะครับโดยมีกระทรวงการคลังเป็นเจ้าภาพแล้วก็ร่วมมือกับหลายหน่วยงานด้วยกันแต่จะมีมาตรการอะไรบ้างก็เยอะแยะไปหมดนะฮะเดี๋ยวพูดคุยกับคุณอรุณศรีเมธิสริยพงศ์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการเงินสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจครับส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับเรื่องของการ ที่มีคนตั้งคำถามว่าแอปพลิเคชันกู้เงิน ซึ่งปรากฏอยู่ใน Play Store สามารถ กู้เงินได้จริงหรือไม่นะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณณัฐพงษ์อภินันท์กูลกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยในช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินตู้ ATM จากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัล เพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกด้วยการ ตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาในช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับช่องทางแรกเป็น SMS พิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข 4221075 4221075 นะครับส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็เป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อ คัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับ ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินได้นำเสนอสินเชื่อบ้าน โดยปีแรกนะครับคิดอัตราดอกเบี้ยเพียงร้อยละ 0.5 เท่านั้น แล้วก็มี ค่าจัดทำนิติกรรมสัญญาและค่าบริการสินเชื่อไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับสามารถขอสินเชื่อได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่31สิงหาคม 2564 นี้นะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินครับได้นำเสนอสินเชื่อบ้านนะครับโดยคิดอัตราดอกเบี้ยปีแรกเพียงร้อยละ 0.5 เท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเรื่องการจัดทำนิติกรรมสัญญาและค่าบริการสินเชื่อแต่ประการใดนะครับสามารถขอสินเชื่อได้ตั้งแต่บัดนี้ จนถึงวันที่31ธันวาคมขอไปครับ31สิงหาคม 2564 นะครับ มาถึงช่วงคำถามครับเราถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อบ้านที่ธนาคารออมสินได้นำเสนอนะครับเป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำปีแรกคิดเพียงร้อยละ 0.5 เท่านั้นนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเรื่องการจัดทำนิติกรรมสัญญาและค่าบริการสินเชื่อแต่ประการใดสามารถขอสินเชื่อได้ตั้งแต่บัดนี้ จนถึงวันที่เท่าไหร่เดือนและปีพ.ศ.อะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 422 1075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ 29 มิถุนายนจากจังหวัดปทุมธานีนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณสุวารีนันทานะครับ มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ออกมาตรการเพื่อช่วยเหลือธุรกิจท่องเที่ยวนะครับโดย เป็นมาตรการยกเว้นการชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นระยะเวลานาน 6 เดือนด้วยกันมีผลตั้งแต่งวดเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม 2564 นะครับโดยจะให้สิทธิ์กับผู้ประกอบการ SME ในกลุ่มธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์แล้วก็เซอร์วิสอพาร์ตเมนต์นะครับที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน250ล้านบาทและมีหนี้ค้างชำระนานไม่เกิน90วันนะครับสามารถที่จะแจ้งความประสงค์เพื่อเข้าร่วมกับมาตรการดังกล่าวได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือที่ศูนย์สินเชื่อธุรกิจลูกค้า SME ที่ได้ติดต่อขอสินเชื่อเอาไว้ก็ได้เช่นกันนะครับหมดเขตแจ้งความประสงค์ในวันที่ 23 กรกฎาคม 2564 นี้นะครับ ธนาคารออมสินได้จัดทำมาตรการเสริมสภาพคล่องด้วยการให้สินเชื่อในเงื่อนไขแบบผ่อนปลนนะครับกับผู้ประกอบการ SME ธุรกิจท่องเที่ยวอีกหลายมาตรการด้วยกันซึ่งปัจจุบัน จะมีมาตรการอยู่ 2 มาตรการที่ยังคงเปิดรับลงทะเบียนอยู่นะครับคือมาตรการที่ 1 มาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันวงเงินให้สินเชื่อสูงสุดรายละ 500,000 บาทนะครับและก็อีกมาตรการหนึ่งคือมาตรการสินเชื่อ SME มีที่มีเงินนะครับสำหรับธุรกิจท่องเที่ยวใช้ที่ดินเป็นหลักประกันนะครับอัตราดอกเบี้ยปีแรกร้อยละ 0.1 วงเงินให้สินเชื่อสำหรับบุคคลธรรมดารายละไม่เกิน10ล้านบาทนะครับสำหรับนิติบุคคลรายละไม่เกิน50ล้านบาทสามารถยื่นขอสินเชื่อได้โดยลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ www.gsb.or.th หรือติดต่อที่ธนาคารออมสินทุกสาขา ทั่วประเทศนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเรื่องของมาตรการที่จะช่วยบรรเทาหนี้สินภาคประชาชนเป็นอย่างไรนะครับพูดคุยกับคุณอรุณศรี เมธิสริยพงศ์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านการเงินสำนักงานเศรษฐกิจการคลังตอนนี้อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณอรุณศรีครับ
ค่ะ สวัสดีคุณพีรพัฒน์แล้วก็ผู้ฟังรายการทุกคนนะคะ
ครับ ครับตอนแรกผมว่าจะเกริ่นมาตรการแต่ดูเยอะเหลือเกินเนี่ยคุณอรุณศรีฮะ
ค่ะ
<laughs>
นะคะ
เราจะทำยังไงมีมาตรการอะไรบ้างที่พอจะเกริ่นๆได้ไหมฮะคุณอรุณศรีฮะ
ค่ะอย่างเมื่อวานนี้นะคะ
ครับ
ทางกระทรวงการคลังนะคะก็ได้นำรายงานเข้าไปที่ครม.นะคะเห็นชอบเรื่องของการรับทราบผลการดำเนินงานของมาตรการช่วยเหลือและบรรเทาผลกระทบการแพร่ระบาดของโควิด -19 ผ่านสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะ
ครับ
ก็คือเรามีการรายงานว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีมาตรการการพักชำระหนี้นะคะณวันที่ 21 มิถุนายน 2564 เนี่ยทางสถาบันการเงินเฉพาะกิจซึ่งเป็นสถาบันการเงินของรัฐในสังกัดกระทรวงการคลังเนี่ย
ครับ
ได้ให้ความช่วยเหลือลูกหนี้โดยการพักหนี้นะคะ
ฮะ
ด้วยการพักเงินต้นดอกเบี้ยนะคะแล้วก็มีการขยายระยะเวลาชำระหนี้เนี่ยรวมทั้งสิ้นเนี่ย 7.56 ล้านรายนะคะเป็นวงเงิน
ครับ
3.46 ล้านล้านบาทนะคะ
อืมครับ
แล้วก็ปัจจุบันก็ยังมีลูกหนี้ที่ยังอยู่ในมาตรการประมาณ 3 ล้านรายนะคะ
ครับ
ในวงเงินประมาณ 1.3 ล้านล้านบาทก็ยังคงให้ความช่วยเหลือต่อไปแล้วก็ทางกระทรวงการคลังเนี่ยก็ได้ ขอให้สถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะขยายระยะเวลาชำระหนี้ให้ลูกหนี้เนี่ยออกไปจนถึงสิ้นปี 2564 ด้วยค่ะ
ครับ
นอกจากมาตรการการพักชำระหนี้แล้วเนี่ย ก็ยังมีมาตรการสนับสนุนสินเชื่อนะคะ
อืม
ซึ่งก็จะมีสินเชื่อเนี่ยผ่านมาตรการสินเชื่อฟื้นฟูแล้วก็มาตรการพักทรัพย์พักหนี้ภายใต้พรก.การให้ความช่วยเหลือและก็ฟื้นฟูผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 หรือที่เรียกว่าพรก.ฟื้นฟูผ่านธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็สถาบันการเงินนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีสินเชื่อผ่านสถาบันการเงินเฉพาะกิจเนี่ยอีกหลายมาตรการที่ยังมีวงเงินเหลืออยู่ให้ประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยขอรับสินเชื่อเนี่ยได้อีกกว่า
ครับ อืม อืม
100,000 ล้านบาทค่ะ
ครับ อ๋อครับอย่างนี้มันเราควรจะต้องเริ่มต้นจากการหาข้อมูลให้เหมาะสมกับตัวเราก่อนไหมครับคุณอรุณศรีฮะ
ค่ะ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของสถาบันการเงินเฉพาะกิจได้นะคะ
ครับ
แล้วก็อาจจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ที่จะเป็นเรื่องของ มันจะมีเว็บไซต์รวมนะคะ
ฮะฮะ
ที่ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถเข้าไปสืบค้นได้ก็คือในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันแล้วก็
ครับ เราไม่ทิ้งกันอืม
ขีดด้านการเงิน .com นะคะอันนี้จะเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมมาตรการด้านการเงินที่จัดทำขึ้นโดยกระทรวงการคลังร่วมกับ สมาคมสถาบันการเงินของรัฐนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยทางแบงก์ชาติเองเนี่ยก็มีเว็บไซต์ของแบงก์ชาติที่ รวบรวมมาตรการที่ช่วยเหลือ ลูกหนี้ไว้นะคะก็คืออยู่ใน www.dot.th แล้วก็ slash นะคะแล้วก็เขียนว่าโควิด -19 อะค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้ผู้ประกอบการแล้วก็ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลแล้วก็มาตรการช่วยเหลือค่ะ
อืม ครับครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้ข้อมูลเหล่านี้ปุ๊บเนี่ยการที่จะ ไปติดต่อตามหน่วยงานต่างๆนานาเนี่ย ช่วงนี้เนื่องจากโควิดเนี่ยมีช่องทางยังไงบ้างไหมฮะคุณวรุณศรีฮะ
ค่ะทางอย่างเช่นธนาคารออมสินเองเนี่ยก็มี ช่องทางในการขอสินเชื่อใช่ค่ะ
ไมโม่ใช่ไหมฮะ อืม
ผ่านไมโม่แล้วก็ธอส.เองธกส.นะคะแล้วก็ธอส.เองเนี่ย
ครับ
ก็มีช่องทางทางด้านดิจิทัลเนี่ยให้ผู้ประกอบการแล้วก็ ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปติดต่อธนาคารได้เพราะว่าเรื่องของการส่งเสริมเรื่องระบบดิจิทัลเนี่ยเป็นนโยบายหนึ่งของกระทรวงการคลังที่มอบหมายให้สถาบันการเงินเฉพาะกิจเนี่ยพัฒนาเพื่อให้บริการลูกค้าค่ะ
ครับ อืมครับครับเพราะฉะนั้นก็ท่านลองดูว่าท่านมีหนี้ลักษณะแบบไหนผมสมมติอย่างนี้ได้ไหมคุณวรุณศรีอย่างเช่นกรณีหนักๆที่เป็นดอกเบี้ยหนักๆเลยน่าจะเป็น บัตรเครดิตไหม
ค่ะ ในส่วนของนอกจากตัวที่กระทรวงการคลังเนี่ยได้ร่วมกับสถาบันการเงินเฉพาะกิจทั้ง7แห่งแล้วเนี่ย
ครับ
ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้ดำเนินมาตรการหลายมาตรการนะคะที่ช่วยในการช่วยเหลือลูกหนี้
ครับ
ผ่านมาตรการเช่น
ฮะ
เรื่องของมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อันนั้นแบงก์ชาติใช่ไหมฮะอืม
ใช่ทางแบงก์ชาติเนี่ยก็ร่วมกับสำนักงานศาลยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมแล้วก็ตัวสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือเราเรียกว่าสคบเนี่ย
ครับ อืม สคบไม่ใช่สบคนะฮะ
ก็คือจัด ค่ะไม่ใช่ค่ะสคบค่ะ
เดี๋ยวคนจะสับสนสคบสคบครับ
ค่ะ ค่ะสคบค่ะนะคะก็ได้จัดงานมหกรรมไก่เกลี่ยหนี้ ร่วมกับผู้ให้บริการทางการเงินหลายแห่งนะคะ
ครับ
แล้วก็ซึ่งเป็นช่องทางให้ลูกหนี้เนี่ยได้รับข้อเสนอที่ผ่อนปลนแล้วก็ตอบโจทย์ของลูกหนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้ที่เรื่องของบัตรเครดิตแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลใช่ไหมคะ
อื ม ฮะฮะอันเนี้ยเยอะ อืมใช่ครับ
แล้วก็สินเชื่อเช่าซื้อที่ขณะนี้เนี่ยก็ได้ มีการเข้าไปดูแลเป็นพิเศษนะคะ
ครับ ครับอันนี้เราสามารถที่จะยกตัวอย่างพอเป็นรูปธรรมได้ไหมครับคุณรุณศรีถ้าเกิดสมมติเราไปเข้าโครงการที่ว่านี้อย่างเช่นว่าเอาล่ะตอนนี้แหมงานก็ไม่มีแล้วแล้วก็ เงินจะจ่ายมันก็ไม่มีเอาตรงๆคุยได้ไหมฮะ
ค่ะ ได้ค่ะนี่คือทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้ร่วมกับผู้ให้บริการทางการเงินเนี่ย
ครับ
ออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยระยะที่3อย่างยกตัวอย่างที่ทางคุณพิรพัฒน์พูดก็จะเป็นเรื่องของสินเชื่อบัตรเครดิตหรือสินเชื่อบุคคลใช่ไหมคะ
ครับครับ บัตรเครดิตอ่าครับ ครับ
อันนี้เนี่ยก็มีมาตรการในการบรรเทาภาระหนี้โดยการขยายระยะเวลาชำระหนี้ให้ยาวขึ้นนะคะแล้วก็มีการลดดอกเบี้ยขอให้มีการลดดอกเบี้ยหรือว่ามีการรวมหนี้
ฮะฮะ ครับ
สินเชื่อบัตรเครดิตหรือสินเชื่อบุคคลเนี่ยเข้ากับสินเชื่อที่อยู่อาศัยหรือสินเชื่อรายย่อยอื่นเนี่ย
อืม
เพราะว่าสินเชื่อบัตรเครดิตเนี่ยอาจจะมีอัตราสูงกว่าสินเชื่อที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะ
โอ้โห เยอะเลยฮะ
อันนั้นเนี่ยถ้ามารวมหนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยปรับลดลงซึ่งก็จะเป็นการลดภาระของลูกหนี้
อ๋อ ครับ
นะคะ
ครับ
ในส่วนของสินเชื่อพวกจำนำรถจำนำทะเบียนรถนะคะหรือว่าเช่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์เนี่ยก็จะมีทางเลือกในการลดค่างวด
อืม
นะคะพักชำระค่างวดหรือว่าให้มีการขยายระยะเวลาชำระหนี้
ฮะ
แล้วก็มีเหมือนกันก็คือให้มีการรวมหนี้กับสินเชื่อ
อืม
ที่อยู่อาศัยหรือสินเชื่อรายย่อยเนี่ยเพื่อจะทำให้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยปรับลดลงนะคะ
ครับ เนี่ยครับเราต้องรบกวนคุณอรุณศรีและยกตัวอย่างการรวมหนี้จะได้เห็นภาพชัดเจนว่าเดิมสมมุติว่าเราอาจจะมีแม้ผมก็ไม่อยากยกตัวอย่างให้มันมีสารพัดหนี้นะฮะแต่ว่าเอาเป็นว่าหนี้ที่มันจะเป็นอาจจะต้องมีอยู่แล้วเนี่ยถ้ารวมกันยังไงหลักเกณฑ์ในการรวมเป็นยังไงแล้วก็อัตราของดอกเบี้ยที่เราเคยจ่ายอยู่มันจะลดลงไปได้มากขนาดไหนเมื่อคิดออกมาเป็นเงินต้นหรือว่างวดการชำระแต่ละงวดแต่ละงวดนะครับคุณอรุณศรีครับต้องรบกวนนะฮะ
คือค่ะขออนุญาตอธิบายในหลักการก่อนนะคะ
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะเชิญเลยครับ
ค่ะอย่างที่ทราบกันดีว่าตัวสินเชื่อบัตรเครดิตเนี่ยคือปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าโดยทั่วไปเนี่ยสินเชื่อบัตรเครดิตเนี่ยก็จะประมาณ
ครับ
18% นะคะทางธนาคารแห่ง
18ต่อปีนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ขอให้ผู้ให้บริการเนี่ยลดอัตราดอกเบี้ยมาแล้วเป็น 16%
16ครับ
นะคะ ใช่แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยอัตราดอกเบี้ยพวกนี้ก็ยังสูงอยู่เมื่อเทียบกับ
อืม
สินเชื่อ เพื่อที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะสินเชื่อที่อยู่
ใช่ครับ
อาศัยเนี่ย
ห้า
อย่างมากก็คือพวก MLR เนี่ย
ห้า
หรือ MRR เนี่ยก็คือไม่เกิน 7-8% ถูกไหมคะ
ห้าฮะ
จาก 16% เนี่ยถ้าเรารวมหนี้ลงมาอยู่เป็นสินเชื่อที่อยู่อาศัยเนี่ยใช่ไหมคะก็ลงมาเหลือแค่
ครึ่งต่อครึ่ง
8% มันก็ครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะก็คือก็เลยสนับสนุนให้มีการรวมหนี้ขึ้นมาเป็น
ครับ อืม
category มารวมอยู่ในประเภทของสินเชื่อที่อยู่อาศัยเนี่ยซึ่งอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็จะถูกลงอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเป็นการยกตัวอย่างคร่าวๆนะคะ
ครับ คร่าวๆคร่าวๆก็แปลว่าถ้าเดิมสมมติเธอเคยจ่ายดอกเบี้ยในอัตรา บัตรเครดิต16ใช่ไหมฮะแล้วก็อัตราบ้านที่อยู่อาศัย8ซึ่งก็แปลว่าโอ้มันก็ต้องจ่ายหนักคือ16เนี่ยแต่ยอดเงินมันอาจจะสัก100,000
ใช่ค่ะ ค่ะ
200,000สมมติว่าแล้วกันนะฮะสมมติว่า
ค่ะ
100,000ถ้าร้อยละ16ตกปีละ 16,000 อันนี้ผมเล็กคิดคร่าวๆนะฮะปีละ 16,000ถ้าเกิดลดลงมาได้ปุ๊บเนี่ยก็จะเหลือประมาณร้อยละ8เพราะฉะนั้น100,000ก็เหลือ
ค่ะ
8,000 ครึ่งต่อครึ่ง
ใช่ค่ะแต่ก็ต้องมีการ
ครึ่งต่อครึ่ง
ใช่ค่ะทางแบงก์ชาติเขาก็ได้มีการให้มีการรวมหนี้ก็คือให้เจ้าหนี้หลายๆรายเนี่ย
เออ ครับ
มารวมเป็นหนี้ก้อนเดียวซึ่งถ้ารวมเป็นหนี้ของสินเชื่อที่อยู่อาศัยเนี่ยซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ถูกกว่าในสินเชื่อส่วนบุคคลหรือสินเชื่อบัตรไปตัวหนี้บัตรเครดิตใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ก็จะทำให้ลูกหนี้เนี่ยมีภาระ ที่จะต้องจ่ายค่าดอกเบี้ยเนี่ยลดลงใช่
น้อยลง อื ม ครับแต่ยังไงก็แล้วแต่หลักคิดยังต้องเหมือนเดิมก็คือว่าถ้าเป็นหนี้ต้องชำระคืนนะฮะย้ำ
ใช่ค่ะ
<laughs>
อันนี้ก็อยากจะใช่แล้วก็อยากให้ลูกหนี้เนี่ย
ครับ
ติดต่อสถาบันการเงินทุกแห่งนะคะ
ครับครับ
ทางกระทรวงการคลังแล้วก็ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้ย้ำกับทางสถาบันการเงินทุกแห่งอ่ะให้ช่วยเหลือลูกหนี้แต่ว่าลูกหนี้เนี่ยก็อยากจะขอให้ลูกหนี้เนี่ยเข้าไปติดต่อกับทางสถาบันการเงินนะคะอย่าหายหน้าไปอะค่ะนะคะอย่างน้อย
อืม อืม อ๋อ ไปคุยกันเลยดีกว่าอืม
ใช่ค่ะนะคะเพราะอย่างน้อยเนี่ยสถาบันการเงินเนี่ยก็คงอยากจะเจอลูกหนี้หรือว่ายังจะอยากจะทราบว่าลูกหนี้เนี่ยยังมีความเป็นอยู่เป็นยังไงใช่ไหมคะดีกว่าว่าหายไปแล้วก็อาจจะโดนดำเนินคดีฟ้องร้องกันค่ะอันนี้ก็อยากให้
ครับ อ่าครับ ฮะซึ่งเราก็ไม่แนะนำอะนะฮะอืม
ใช่ค่ะอยากให้ติดต่อ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไป
ครับ
ติดต่อกับทางแบงก์ชาติเนี่ยเขามีศูนย์ให้บริการ
ครับ
เขาเรียกว่าศูนย์คุ้มครองผู้ให้บริการทางการเงินนะคะ
แบงค์ชาติใช่ไหมฮะ
อันนี้ใช่ค่ะอันนี้เขาก็ช่วยเหลือลูกหนี้เช่นกรณีมี อาจจะสอบถามข้อ สงสัยหรือว่ามีข้อ
ครับ
คุยกันไม่รู้เรื่องกับทางสถาบันการเงินอะไรอย่างเงี้ยทางศูนย์คุ้มครองเนี่ยก็จะช่วยไกล่เกลี่ยนะคะหรือว่าช่วยลูกหนี้ให้ใช่ค่ะ
ฮะฮะ อ๋อเข้าใจละ ใช่ใช่ผมนึกออกแล้วคุณอรุณศรีครับเพราะว่าบางทีเนี่ยทางบริษัทเขา อาจจะให้บริษัทมารับจ้างทวงหนี้อะไรทำนองนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็เงื่อนไขมันค่อนข้างจะตึงใช้คำว่าตึงดีกว่าเพราะฉะนั้นกลับกันถ้าเกิดว่าเราไปคุยกับทางบริษัทต้นสังกัดที่เป็นเจ้าหนี้เราเลยตรงๆเนี่ยมันก็จะได้เงื่อนไขที่ผ่อนปลนลงมาเยอะเลยถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะตอนนี้เข้าใจว่าทางสถาบันการเงินเองเนี่ยก็มีความเข้าใจในตัวลูกหนี้นะคะ
อ๋อครับ อ่าอ่าครับครับ
ค่ะอยากจะช่วยเหลือลูกหนี้ก็คือต้องช่วยกันไปอะค่ะตัวสถาบันการเงินเองเนี่ยก็อย่างที่ทางคุณพีรพัฒน์บอกว่า
ครับ ครับ
ตัวลูกหนี้เนี่ยก็ต้องชำระหนี้ใช่ไหมคะไม่งั้นเนี่ยก็อาจจะมีผลกระทบกับตัวสถาบันการเงินด้วย
ต้องชำระหนี้ใช่หลักการ ใช่ครับ
นะคะ
ครับทีนี้
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนในการดูแลการช่วยเหลือเนี่ย จะต้องรอให้ส่งถึงศาลก่อนหรือเปล่าหรือว่าคุยได้ตลอดฮะ
ไม่เลยค่ะคุยได้ตลอดเลยค่ะนะคะใช่ค่ะแม้กระทั่งในตัวของ
คุยได้ตลอดนะฮะอืม
มาตรการหลายๆมาตรการเนี่ยก็ถ้าเกิดจนถึงบังคับคดีแล้วเนี่ยก็ยังสามารถคุยได้นะคะ
ครับ คุยได้อ๋อ
ใช่ลูกหนี้ทุกสถานะเลย
บังคับคดีนี่คือศาลสั่งแล้วนะฮะ
ใช่ในกรณีของตัวมหกรรมไก่เกลี่ยหนี้เนี่ยก็เขาจะมี
อ๋อ
ช่วยเหลือลูกหนี้เนี่ยลูกหนี้ทุกสถานะรวมถึงลูกหนี้
ครับ
NPL นะคะ
อืมครับ
ที่ได้เริ่มบังคับหลักประกันแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าร่วมไก่เกลี่ยหนี้ปัญหาที่มีกับเจ้าหนี้ได้อันนี้นะคะ
อืมครับรีบไปคุยดีกว่านะฮะอย่าเพิ่งไป
ค่ะ
รอเพื่อนบอกว่าขึ้นศาลไปเถอะเดี๋ยวศาลก็สั่งมาให้ลดดอกเบี้ยอะไรพวกนั้นมันยังมีประเด็นตามมาอีกเยอะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดกรณีที่ใช่ค่ะถ้าเกิดกรณีที่มีการบังคับคดีแล้วเนี่ยอาจจะมีการพูดคุยกันยากหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าใช่เราคุยก่อนดีกว่าค่ะ
ครับที่มาคุยกัน ครับ อันนี้ไม่รู้ นั่นเองฮะ ครับหรือแม้กระทั่งสุดท้ายจริงๆเนี่ยไปถึงหน้าห้องพิจารณาคดีอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะมีทนายความมาคุยกับเรา เพื่อไกล่เกลี่ยอันดับต้นก่อนจะได้ไม่ต้องไปอะไรมันมีขั้นตอนเยอะมากถูกไหมก่อนกว่าจะถึงโอ้โหขั้นบังคับใช้เนี่ยโอ้โหนานมากคุณอรุณศรีฮะ
ค่ะค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะรีบไปคุยก่อนเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าท่านมีปัญหาเดือดเนื้อร้อนใจอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นกรณีของการที่ ไม่ได้ผ่อนชำระยกตัวอย่างเช่นสินเชื่อเช่ารถ ถ้าเกิดจำเป็นต้องใช้รถแล้วก็ท่านไม่มีตังค์อันนี้คุยก็คุยได้เหมือนกันถูกไหมฮะ
ค่ะ ก็คือให้ติดต่อทางผู้ให้บริการทางการเงินก็คือตัวเจ้าหนี้นะคะ
ฮะ ครับ
ค่ะ
อย่างนั้นดีกว่า
แล้วก็ทางภาครัฐเองเนี่ยก็ได้พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะคะ
ครับ ครับเอาล่ะก็เดี๋ยวดูกันต่อส่วนจะเข้าไปทางไหนก็เข้าทางแบงก์ชาติก็ได้นะฮะเป็นศูนย์กลางได้อันนี้ นะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าทาง ศูนย์คุ้มครองผู้ให้บริการทางการเงินเนี่ยของทางแบงก์ชาติหรือว่าที่จะกดเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะตัว1213อันนี้เนี่ย
ครับ ครับ 1213
ใช่ค่ะก็คือทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยทางแบงก์ชาติเองเนี่ยก็ประชาสัมพันธ์ให้ลูกหนี้เนี่ย เข้าไปติดต่อหรือว่าจะเข้าจะเขียนข้อ ร้องเรียนหรือว่าข้อปัญหาติดขัดอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะพิมพ์ผ่านเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะคะ
ครับครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมฮะเชิญฮะคุณอรุณศรีฮะ
ค่ะ ไม่มีนะคะแต่ว่าคือทางกระทรวงการคลังแล้วก็ กับทางสถาบันการเงินเฉพาะกิจซึ่งเป็นสถาบันในกำกับของรัฐบาลเนี่ยก็ จะพยายามได้รับนโยบายให้ช่วยเหลือลูกหนี้ในช่วงของภาวะวิกฤตนี้นะคะ
ครับครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนขอบพระคุณมากนะครับคุณอรุณศรีครับขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณอรุณศรีเมธิสริยพงศ์นะครับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการเงิน สำนักงานเศรษฐกิจการคลังท่านผู้ฟังครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจจริงๆก็มีเยอะนะฮะมาตรการอย่างที่เรายกตัวอย่างไปคร่าวๆสรุปเป็นกรุ๊ปๆก็ หนี้บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคล หนี้ที่ไม่มีหลักประกันที่ถูกโอนขายไปยังบริษัทบริหารสินทรัพย์หรือบส.ไปแล้วหรือว่าหนี้เช่าซื้อรถยนต์ทั้งหมดเนี่ยสามารถหาทางออกได้หมดนะครับใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปท้อนะฮะ เอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ารู้กินรู้ใช้เรื่องของ แอปพลิเคชันกู้เงินกู้ได้จริงหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณณัฐพงศ์อภินันท์กูลกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยในช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับส่วนคำถามวันนี้ครับถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินครับได้นำเสนอสินเชื่อบ้านโดยคิดอัตราดอกเบี้ยปีแรกเพียงร้อยละ 0.5 ไม่มีค่าจัดทำนิติกรรมสัญญาและไม่มีค่าบริการสินเชื่อแต่อย่างใดนะครับสามารถที่จะขอสินเชื่อดังกล่าวได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่เท่าไหร่เดือนและปีพ.ศ.อะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 422 1075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ